สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ ไม่ใช่จะมารีวิวว่า ยางรถอะ ยี่ห้อไหนดีหรือไม่ดีนะ นะฮะ พอดีไอ้เจ้า ADV คู่ใจผมเนี่ย ดูยางสภาพยางนะครับ ยางมันบวม ยางมันสึกฮะ ฉีกแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยน ทีเนี้ย ในยุคเศรษฐกิจของลุงอะ ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ มันไม่ดี ก็วันนี้จะมารีวิวว่า สั่งยางยังไง ให้ได้ราคาถูกๆนะฮะ คือโดยปกติแล้วอะ เชื่อว่าเพื่อนๆยางรถประเภทเนี้ยมันจะค่อนข้างแพง โดยเฉพาะขอบ 13 นะฮะ ขอบ 13 มันจะค่อนข้างแพง คือถ้าไม่ใช่อยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับ ต่อให้เป็นยี่ห้อโนเนมเนี่ย อันนี้มีเป็นยี่ห้อฟูจิยาม่ากับ ND Rubber มีคงจะสงสัยว่าทำไมสั่งคนละยี่ห้อแล้วลายมันจะเหมือนกันไหม คือถ้าเป็นยางยี่ห้อโนเนม ก็ไม่ถึงกับโนเนม เป็นยางไทยเอาง่ายๆ ส่วนใหญ่ลายมันจะคล้ายๆกันนะครับ เราก็เลือกลายที่คล้ายๆกัน ยางหน้ายางหลังคนละยี่ห้อก็ไม่เป็นไรนะครับ นะฮะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆที่เคยขี่รถมา 2-3 ปีเนี่ย ก็จะรู้ว่าเปลี่ยนยางทีเนี่ย คู่หน้าคู่หลังอะยังไงก็ต้องพันอัพใช่ไหมฮะ รวมค่าเปลี่ยนนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการว่าคุณจะสั่งซื้อยางยังไง ให้มันได้ราคาถูกนะฮะ ได้ราคาถูกนะเนี่ยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ส่วนใหญ่ยางตัวฟูจิยาม่านะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 130 นะฮะ 130 130 70 ขอบ 13 นะครับ ส่วนใหญ่เนี้ยถ้าซื้อนะครับในแอปทั่วไปเนี่ย ในแอปราคามันอยู่ที่ประมาณ700 บาท ราคากลางๆนะ 700 นะครับ มีตั้งแต่ 600 กว่าไปถึงจน700 กว่า 800 900 นะครับ แต่ราคาอยู่ประมาณเอาราคากลางอยู่ประมาณ700 กว่าบาท 700 นะฮะ ส่วนยางหน้าเนี่ยผมลดสเปค ลดหน้ายางลงมานะครับ จากยางเดิมคือ 110 80 ขอบ 14 เนี่ย อันนี้ผมลดมาเป็นคืออยากลองดูนะฮะ เป็น 13 ละโอเคมันลดได้หน้ากว้างไม่ให้ลดนะฮะลดแก้มยางได้ก็ลดเป็น 110 ขอบ 110 70 ขอบ 14 นะฮะลดลงมายางเส้นนี้เหมือนกันถ้าราคากลางๆเนี่ยถ้าขายกันอยู่ในแอปทั่วไปก็อยู่ประมาณเส้นละ600 กว่าบาทถึง700เหมือนกันนะครับ ก็ทีนี้ถ้าใครที่แบบอยู่แถวแบบที่บ้านไม่อยู่ในเมืองแล้วไม่ได้สั่งแอปหรือไปเปลี่ยนที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ไปเปลี่ยนที่ร้านถึงจะเป็นยางยี่ห้อนี้ก็ตามไปเปลี่ยนที่ร้านยังไงเขาก็บวกราคาเราใช่ไหมมันก็ เส้นหนึ่งอ่ะ ผมว่า2เส้นเนี่ย 1,500 มี นะให้ไปเปลี่ยนที่ร้านนะ 1,500 มีนี่รู้สึกคลิปนี้อันไหนเรา save ได้ก็ save นะครับหรือแม้แต่ถ้าคุณไปสั่งในแอป ปกติแล้วเนี่ยจากราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยก็จะมีบวกค่าส่งอ่ะอย่างน้อยๆเส้นหนึ่งเนี่ย เท่าที่ดูนะเดี๋ยวนี้ราคาค่าส่งของในแอปอ่ะถ้าไม่ใช่ชิ้นเล็กอ่ะมันค่อนข้างแพง ค่าส่งเส้นหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาท60 70ถึง100บาทแล้วแต่ ว่าจะได้ส่วนใหญ่จะได้ค่าส่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ104บาทนะครับก็บวกไปนะถ้าสั่งซื้อทั่วไปถ้าเป็นคนอื่นสั่งซื้อทั่วไปนะ เส้นหนึ่งรวมค่าส่งก็อยู่ประมาณ800นะครับ2เส้นก็ 1,600 นะฮะ 1,600 1,500ถึง 1,600 ไปบวกค่าเปลี่ยนยางอีกแล้วแต่ร้านแถวบ้านผมเนี่ยเป็นยางเส้นละ100นะครับบวกอีก200ก็ประมาณ 1,800 ใช่ไหม บางที่2เส้นเนี่ย300นะครับก็บวกไปก็ 1,900 แต่วันนี้ผมจะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ซื้อยาง2เส้นเนี่ยในราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับไม่ถึง 1,000 บาทนะไม่ถึง 1,000 บาทนะครับไปเปลี่ยนแถวบ้านผมเนี่ย200ก็อยู่ประมาณ 1,100 ก็คือเป็นยาง2เส้น 1,100 นะครับ ง่ายๆเลย อันดับแรก สำหรับคนที่ไม่เคยสั่งแอป Shopee นะครับสั่งแอป Shopee คุณเข้าไปโหลดแอป Shopee แล้วคุณเข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดนะครับ มันมีโค้ดส่วนลด ของ ลูกค้าใหม่นะฮะใช้ได้1ครั้งนะครับใช้1ครั้ง ลด 50% สูงสุด300 บาทเหมือนเส้นเนี้ย ผม ก็ซื้อมาได้ในราคา รวมค่าส่งอยู่ที่500 บาทนะครับ500 บาทนะฮะ500 บาทเพราะว่า ยางเส้นนี้น่าจะอยู่ประมาณ700นะซื้อมา700นะครับ ราคา700นะครับใช้ส่วนลด ไป300 400ค่าส่ง101ก็500นะครับ ทีนี้ปุ๊บอีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็ใช้ส่วนลด300 บาทแล้วกันแต่เป็นส่วนลดลูกค้าใหม่เหมือนกันแต่เนี้ย ทำไงล่ะครับ เราสั่งเส้นหนึ่งไปแล้วเนี่ย ไอ้เส้นเนี้ยก็ให้คุณไปหา มือถือเครื่องหนึ่งนะฮะ แล้วเบอร์โทรใหม่อีกเบอร์หนึ่งสมัครแอปและโหลดใหม่ นะครับคุณก็ได้ส่วนลดอีก300 บาท ส่วนลดอีก300 บาท นะครับ เส้นนี้ผมจ่ายไปที่ราคา300กว่าบาทนะฮะ เพราะราคายางอยู่ที่ประมาณ600 500เกือบ600แล้วก็ มีค่าส่งอีกจ่ายไป300กว่าบาท การจะโหลดแอป Shopee แล้วให้ได้ค่าส่วนลดนะครับอันดับแรกคือ1โทรศัพท์เครื่องเดิมนะฮะต่อให้คุณเอาแอปออกเอาเบอร์ใหม่ไปใส่นะครับ เอาเบอร์ใหม่ไปใส่ และโหลดแอปมาคุณจะใช้ส่วนลดไม่ได้นะครับ ระบบมันรู้นะครับว่ามาจาก IP มือถือตัวไหน Gmail ตัวไหนนะครับ มันเช็คได้นะครับ คุณจะโหลดไม่ได้นะครับ มันจะได้เฉพาะมือถือเครื่องใหม่ และก็เบอร์โทรเบอร์ใหม่นะครับ อย่างผมอะก็จะใช้วิธีการอย่างเงี้ยแหละ ยืมมือถือเพื่อนมาโหลด แล้วก็ หรือไปเอาเบอร์โทรคนที่เขาไม่เคยอะโหลด หรือไม่ก็ลงทุนหน่อยนึงก็ไปเซเว่นนะฮะ ไปเซเว่น เปิดซิมใหม่มานะครับ 20 บาท แล้วก็โหลดแอป แล้วก็เอามาสมัครใช้โค้ดส่วนลดโดยอาจใช้มือถือของคนที่เขาไม่เคยสั่งนะครับ ไม่เคยสั่งแอป Shopee นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาแบ่งปันกัน ยุคนี้ประหยัดอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ น้ำมันก็แพงนะครับ จากเมื่อก่อนผมอะเคยใช้ยางรถคู่หน้าหลังเนี่ย 3,000 ตอนนี้ก็เซฟไปก่อนนะครับ ก็เหลือ 1,100 นะครับ ก็เหลือ 1,100อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะนะครับ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ ก็เดี๋ยว ยางสองใช้ดีไหม เดี๋ยวจะมารีวิวกันหลังจากเปลี่ยนเสร็จเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อน อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ